คุณรู้หรือเปล่าว่าการที่ผู้ชายตัดสินใจจะเลือกผู้หญิงมาเป็นเมียโดยส่วนใหญ่มนุษย์ตัวผู้จะเลือกจากอะไรหรือมีเหตุผลอะไรทำไมถึงต้องการผู้หญิงคนนั้นจนถึงขั้นจะเอามาเป็นเมีย สิบเปอร์เซ็นต์ แรกมีทัศนคติไปในทางเดียวกันไม่จำเป็นต้องเก่งไม่จำเป็นต้องรวยขอแค่คุยแล้วเข้าใจกันมองไปในทิศทางเดียวกันเช่นอยากจะสร้างครอบครัวอยากจะมีลูกไม่อยากจะมีลูกอยากจะเที่ยวไม่อยากจะเที่ยวชอบสแวักแก๊กไม่ชอบสแวักแก๊กชอบเล่นเกมหรือชอบทำอะไรที่คล้ายกันเพราะถ้าหากเดินไปในทิศทางเดียวกันก็จะทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อมาไม่เรื่องเยอะไม่จู้จี้ไม่ขี้บ่นไม่ประชดประชันไม่จิกไม่กัดเพราะปกติผู้ชายส่วนใหญ่จะไม่ค่อยชอบดราม่าหรืออยากให้พูดตรงๆกันไปเลยจะได้คุยกันรู้เรื่องและก็ไม่พยายามจะเปลี่ยนให้อีกฝ่ายเป็นไปในแบบที่ตัวเองต้องการเออก่อนหน้านี้ทำแบบนี้ก็บอกว่าชอบแต่อยู่ดีๆตอนนี้ก็ดันบอกว่าไม่ชอบและก็สั่งให้เลิกทำซะอย่างนั้นอีหยังของมึงวะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อมามีความสะอาดสะอ้านแปรงฟงแปรงฟันอาบน้ำอาบท่าแต่งตัวถูกกาลเทศะหวีผมหวีเผ้าไม่กระเซาะกระเซิงเหมือนกับป้าข้างบ้านเพราะเป็นผู้หญิงต้องอย่าหยุดสวยเนื่องจากการดูแลตัวเองมันสะท้อนให้เห็นว่าผู้หญิงคนนี้ให้คุณค่ากับตัวเองเออถ้าอยากจะได้ไส้กรอกที่สะอาดก็จงดูแลเชลให้ดี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อมามีความอ่อนโยนนิสัยน่ารักอยู่ด้วยและสบายใจรู้จักให้พลังบวกไม่ใช่เอาแต่พูดจาข่มเหงรังแกหรือกดดันและจ้องจะมอบให้แต่บัฟพลังลบนั่นก็เพราะว่าความอ่อนโยนความมีเหตุผลและคำพูดที่ดีสามารถทำให้เรื่องเลวร้ายกลับกลายเป็นเพียงแค่เรื่องเล็กน้อยถ้าหากรู้จักพูด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายที่ผู้ชายมักจะเลือกและเห็นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือรูปร่างหน้าตาที่มีความดึงดูดทางการสแวกแก๊กเพราะผู้ชายส่วนใหญ่มักจะมองที่รูปลักษณ์ภายนอกก่อนเสมอเนื่องจากมนุษย์ตัวผู้ถูกธรรมชาติสร้างมาให้เป็นพ่อพันธุ์เพื่อขยายเผ่าพันธุ์เลยมีความต้องการจะสแวกแก๊กและจ้องจะสแวกแก๊กกับผู้หญิงที่มีเสน่ห์ดึงดูดและเหมาะสำหรับการเป็นแม่พันธุ์โดยที่มันก็ไม่สนใจว่าผู้หญิงคนนั้นจะมีนิสัยยังไงไลฟ์สไตล์เป็นแบบไหนชอบหรือไม่ชอบอะไรเพราะอยากจะสแวกแก๊กแบบตายอดตายอยากเรื่องอื่นค่อยว่ากันทีหลังเออสรุปสั้นๆถ้าหากถูกอกถูกใจก็ไม่มีเหตุผลอะไรทั้งนั้นเพราะมันแค่อยากจะสแวกแก๊กเพื่อขยายเผ่าพันธุ์เฉยๆเออใช้ชีวิตด้วยการใช้ไส้กรอกนำทาง